สวัสดีครับผมกุ้งนะฮะจากช่องไปไหนดีนะฮะวันนี้นะฮะก็อยู่กับผมนะกับ Challenge บันทึกโลก อี พี ที่ห้านะเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่านะทำไมเขาถึงเรียก คนที่จะมาบวชเป็นพระว่านาคอ่าถ้าไม่รู้นี่เลยคลิปนี้มีคำตอบแต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ผมถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะฮะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราไปไหนดีนะฮะวันนี้ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ครับผมเพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนผมใช่ไหมล่ะว่าทำไมเขาถึงเรียกคนที่จะมาบวชเป็นพระว่านาคนะวันนี้นะเรามาคลายข้อสงสัยไปด้วยกันนะฮะก่อนอื่นเลยผมต้องขอนะเท้าความไปนะสมัยพุทธกาลนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนานะโดยการแสดงธรรมเทศนาโปรดสัตว์โลกนะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์นะสัตว์หรือว่าเหล่าเทวดาหรือว่าเหล่ากายทิพย์ทั้งหลายนะเพื่อให้เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วอยากเข้าสู่นะการบรรลุนิพพานนะโดยมีพญานาคตนหนึ่งนะเกิดความเลื่อมใสและเกิดดวงตาเห็นธรรมนะจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มนะเพื่อมาขออุปสมบทนะเป็นสาวกขององค์พระศาสดาเพื่อหาทางหลุดพ้นนะจากนาวัฏสงสารเพื่อเข้าสู่การนิพพานนั่นเองครับแต่พระพุทธองค์นะทรงทราบโดยญาณนะว่านะชายหนุ่มผู้นี้นะเป็นพญานาคนะไม่ได้เป็นมนุษย์นะจึงไม่อนุญาตให้บวชเนื่องจากเป็นเดรัจฉานนะไม่ใช่มนุษย์จึงไม่อนุญาตให้บวชแต่ว่าพระองค์นะทรงเห็นความตั้งใจจริงของพญานาคนะจึงทรงตรัสให้พญานาคนะไปบำเพ็ญเพียรนะในวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำและวันแปดค่ำนะเพื่อหลุดพ้นจากการเป็นนาคเสียก่อนนะพญานาคได้ฟังดังนั้นแล้วนะจึงนะรู้สึกเสียใจนะจึงฝากชื่อตนนะไว้กับผู้ที่มาบวชนะเพื่อเป็นกุศลนะให้กับตนได้บรรลุนะหรือว่าได้ พ้นจากการเป็นนาคเร็วไวและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเองครับนะจึงเรียกคนที่มาบวชพระนะว่านาคหรือว่าพ่อนาค เป็นต้นมาครับผมสำหรับใครที่นะเพิ่งรู้ก็นะก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะหรือว่าใครที่รู้แล้วก็มีข้อสงสัยหรือว่าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะฮะยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยกับช่องไปไหนดีนะฮะแล้วก็วันนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยฝากแชร์และฝากกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆครับขอบคุณครับ